สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมา งานลอยกระทงที่เกษตรครับมอเกษตรเพราะว่ามันมีงานท่าน เชิญดูได้ครับ สวัสดีครับจังหวะนี้เราจะมาหากระทงซื้อนะครับดูดิบรรยากาศจากหน้าเดิน โอ้มีแต่ของกินเต็มไปหมดเลยอยากกินเอ้าเกิดอะไรเนี่ย นี่ออกกล้องครั้งแรกผมก็เหมือนกันอาจจะเก่งๆหน่อยนะคลิปนี้ เพราะว่าเป็นคลิปแรกที่ทำด้วย
แล้ว
ตอนแรกผมก็มากับเพื่อนด้วยนะ
ตลาดเล็กวันคนน้อยแน่เลยหรือ
แต่ตอนเนี้ย
เขาย้ายมาขายดีวะ
เพื่อนไปไหนไม่รู้ เหลือแค่ผมกับแฟนสองคน หายไปไหนไม่รู้เนี่ย มีแต่ของกินขอเดินวนสักรอบหน่อยดีกว่า เดินวนก่อนลอยกระทงเดี๋ยวค่อยลอย ตอนนี้คนยังเยอะอยู่
ก็ถ่ายบรรยากาศตรงนู้นก็ได้นะก็เดินไปดิ
ไม่หาย คุณ หลุดออกเฟรมอ่ะดูดิอย่างเกิน
ก็เขาหยุดอ่ะ
หยุดก็เดินเลี้ยวสิทางมีตั้งเยอะเห็นไหม
ก็จะเลี้ยวไปทางนู้นแล้วพี่ก็ถึง
ดูทางนี่มีหลักฐานนะวันนี้พูดอะไรมีหลักฐานหมดนะ มันเงินงานเกษตรครั้งนี้เป็นไงบ้างครับ สัมภาษณ์ น่าไม่พูด
หาของกินอยู่ นี่ไงขนมแบบใหม่ใส่
10 บาท 10 บาท เกี๊ยวกุ้งอร่อยทางนี้จ้า10 บาท
คนตอนนี้เราได้ซื้อเกี๊ยวมากินแล้ว ค่อนข้างจะอร่อยเลย เฮ้ยเนี่ยยิ้มแย้ม
ร้อนอยู่ กินน้ำแบบที่ไม่ใช่น้ำหวานอะ
ทำไมอ่ะ ทำไมไม่กินน้ำหวาน
อยากกินอะไรแบบเปรี้ยวอยากกินเบอร์รี่ปั่น
แจกฟรีสำหรับนักศึกษาเฮ้ยพัดลม ไปดิสิ เดินโซนนี้สิ
แก้วละ50 บาทรีวิวได้ของกินวันนี้เลยนะคะ
เฮ้ยบ้านจริงด้วย มาดู ไว้เรามาเล่นเนี่ยไม่รู้เล่นหรือเปล่า แต่รู้สึกอยากเล่น บ้านลม แต่ดูตอนนักศึกษา แต่มาเหมือนกันเป๊ะ เมื่อกี้เห็นปะเขาตีกับขวดแตกเป้งเลยอะ ว่าไงบ้างกับการขวดแตก ไปทุกคนตอนนี้เราซื้อมาแล้ว นี่เหมือนจากร้านเลย อร่อยไหม
พอแล้ว
ทุกคนตอนนี้เราก็จะมาถึงโซน ของเล่นแล้ว คือตอนนี้เราจะมาซื้อกระทงกันแล้วนะครับทุกคน ว่า ได้ลอยกระทงแล้วค่อนข้างจะคนเยอะ มากนะ แล้วก็ตอนนี้เกี่ยวของซื้อก่อนแล้วเราถ่ายอีกรอบนึงครับ ได้กระทงแล้วนะ คนค่อนข้างจะเยอะเลยทุกคน เดี๋ยวขอหาจุดลอยก่อนแล้ว